อ่า ขอการหมู่ครับ อ่าเจริญธรรมญาติโยมทุกๆคน
กราบนมัสการ
อ่า วันนี้ก็ ไป ไปมีภารกิจ กับเรื่องสุขภาพนะ ก็ เห็นปรากฏการณ์นะ เห็นปรากฏการณ์ โรงพยาบาลเริ่ม จะขาดแคลนหมอนะ โรงพยาบาลเริ่มขาดแคลนหมอละนะ ก็ ตอนนี้หมอ ที่ตรวจอาตมานี่ก็ คนที่สามแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วผู้ช่วยพยาบาลก็พูดเปยขึ้นมาว่า คราวต่อไปไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่า <laughs> จะได้เจอกันอีกหรือเปล่า กับหมอคนนี้ว่ากันนะ โอ้มันขาดแคลนแล้วนะ
เกษียณหมดเลย
ไม่เกษียณนะเขาลาออก <laughs> เขาลาออกเขาคงไม่ไหวอะคงระบบ ไอ้สาธารณสุข ของไทย คือไป คงจะเป็นลักษณะของ ไปใช้แต่แนวคิดของตะวันตกอะนะ เป็นค่าจ้างรางวัล แล้วก็เลย ขาดความ ทำให้ ประชาชน ที่มีความรู้ความสามารถที่จะ นำความรู้ความสามารถมาเสียสละ ให้กับคนอื่นจริงๆ ทั้งๆที่มันเป็นอาชีพโดยตรงเลยนะ อาชีพโดยตรงของ ของ ของหมอเลยอาชีพหมอเลยที่จะต้องเสียสละ ที่จะต้องดูแลคนไข้ นะ เป็นผู้รักษานะ อันนี้ก็เป็นภาวะวิกฤต ทีนี้เนี่ย เราได้เรียนรู้เหล่านี้แล้วเราก็ต้อง ต้องศึกษานะว่า เราจะต้องพึ่งตนเอง เราก็จะต้อง เรียนรู้สมุนไพร เรา จะเอาหลักสูตร หลักสูตรของฝรั่ง มารักษาคนไทย ก็ก็คงจะจะยากขึ้นนะ นะ ก็ดูดูแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นธรรมดาของโลกีนะ โลกี วิสัย วิสัยที่ ที่ยังเห็นแก่ตัว ที่ยังมี ตัวตน ที่มีรักโลภโกรธหลงอยู่นะ ก็ อย่างเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้อง ต้องเรียนรู้พวกนี้เหมือนกันว่า โลกีมันก็อย่างนี้แหละนะ ไม่ ช่วยตัวเองได้เท่านั้นนะ นะ แล้วก็ช่วยแบบผิดๆด้วยนะ ช่วยแบบผิดๆด้วย ก็หมายความว่า ไป สั่งสมความ โลภโกรธหลงของตัวเอง นะกับอาชีพ นะมันก็ทำให้ ได้เป็นหมอแค่ชาติเดียวเท่านั้นนะนะ <laughs> ชาติต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่า อาชีพ ที่มีโอกาสแล้วก็ น่าจะ สั่งสม สั่งสมเป็น เหตุเป็นปัจจัย เหตุเป็นปัจจัยที่จะสูงขึ้น ซึ่งมันจะต่างจาก หมอชีวกนะ หมอชีวกที่ ที่ท่านเสียสละนะ ที่ท่านเป็น อุปถาก เป็นอุปถากทางด้านสุขภาพของพระพุทธเจ้าในยุคนั้นนะนะ แล้วก็จบออกมาแล้วก็ มาช่วยเหลือคน ทางด้านสุขภาพ นะ ก็ จิตวิญญาณเหล่านี้นี่ ถ้าไม่ ถ้าไม่เรียนรู้เริ่มต้นตั้งแต่ระบบการศึกษานะ จบเลยนะ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ให้เห็น มันก็คือความเสื่อมที่เราเข้าไป ศึกษาแล้วล่ะนะ ฉะนั้นมีอย่างเดียวก็คือ ตัวเราเองจะต้องมารู้จักตัวเราเองมากที่สุดนะ ว่า สิ่งที่ สิ่งที่เป็น ความจำเป็นของชีวิต ที่เราควร มีควรได้ควรเป็น นะ จริงๆมันคืออะไรนะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับร่างกาย สำหรับชีวิต นะชีวิตที่เรายังดำเนินอยู่นี่ มันก็มีแต่ตัวปัจจัยสี่เท่านั้นเองนะ และตัวปัจจัยสี่เนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่เราสามารถ เอ่อผลิตขึ้นมาได้ สร้างขึ้นมาได้ นะ ด้วย ด้วยตัวของเราเองนะ ฉะนั้น ทุกคนถ้าไม่เริ่มเรียนรู้ว่าเราจะผลิต ที่เป็นปัจจัยสี่ ด้วยตัวเราเองเนี่ย เราก็จะต้องวิ่งไปตามระบบ ของ เอ่อ การถูกครอบงำด้วยต่างชาติ ก็ จะเป็นการ ตกเป็นเมืองขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะ นะ ซึ่งเขาก็ลงทุนสูงนะ ลงทุนสูงสร้างตึกสร้าง อะไรอะวิธีการอะไรที่ มีเจตนาจะช่วยเหลือคนเนี่ยนะ แต่ปรากฏว่า จิตวิญญาณ มีแต่สถานที่นะ แต่จิตวิญญาณเริ่มเสื่อมมานะ บุคลากรเริ่มเห็นแก่ตัวนะ อันนี้แหละคือ นักปฏิบัติธรรมอย่างเราเราเนี่ย จะต้องมาเรียนรู้ว่า เรา นอกจากเราพึ่งตนเองแล้วเนี่ย เราจะต้องมาให้ความสำคัญว่าเราจะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ยังไง นะ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ นะ เพราะว่า สิ่งที่เรา ได้ ช่วยเหลือคนได้เสียสละลงไป มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราโดยตรงนะ เราเป็นแต่เพียง เอาคนอื่น อาศัย ได้ฝึกวิชา ได้ฝึกวิชาเกิดวิชาของตัวเอง นะ เนี่ยก็ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการ เป็นการที่เรา จะไป หลอกลวงต้มตุ๋นหรือเอารัดเอาเปรียบเขานะ พูดอย่างนี้นะ แต่หมายความว่า เราเห็นแก่ชีวิต มนุษย์เพื่อนมนุษย์ที่ เกิดมาร่วมกันเนี่ย มันจะเกิดการ ไอ้ ที่มี วงจรที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องกันอยู่เสมอเสมอ นะ มันอยู่แบบเดียวๆไม่ได้ เพราะว่า โครงข่ายของมนุษย์เนี่ย มันเป็นสัตว์ฝูง สัตว์ฝูง สัตว์หมู่ นะไม่เหมือน ไม่เหมือนสัตว์ที่แบบเดียวๆ ที่ธรรมชาติเขาให้อาวุธมานะ ให้อาวุธมาแล้วก็จะต้องเป็นนักล่า นะ ของเราไม่มีอะไรเลย มีแต่มันสมองอย่างเดียว ที่เหนือกว่า เหนือกว่าสัตว์ทั่วไป นะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องฝึก เราก็เลยต้อง ต้องเอา ร่างกายของเรานี่แหละ แล้วก็อาศัยคนอื่นนี่แหละ ในการที่จะพัฒนา ทั้งจิตวิญญาณของเรา ทั้ง ความคิด ทั้งร่างกาย ทั้งชีวิตของเราเลย เอามาเป็น เอามาเป็นทั้งบททดสอบ เอาเป็นทั้ง สิ่งที่จะได้นำมาเป็นตัวพัฒนาให้กับเรา นะ ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่เป็นอย่างนี้นะ มันก็มีแต่ตัวเราคนเดียว แล้วเราก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร นะ ในสิ่งที่พ่อครูสอนเราหรือว่าพ่อ พระพุทธเจ้าสอนเราให้ เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเนี่ย มันเป็นความจริงของชีวิตที่สัมมาทิฏฐิละ นะ นี่ก็ ถ้าถ้าเราไม่ทำความเข้าใจดีๆเนี่ย เรา มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย นะ ทีนี้ถ้าเราเกี่ยวข้อง เราจะเอาสิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาเป็นประโยชน์มาเกิดประโยชน์ ถ้าเราหนีมันก็ตัด แล้วมันก็จะเสื่อมนะก็จะเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆต่อให้เสื่อมมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับไอ้สิ่งที่ อยู่ชั้นล่าง ชั้นที่ไม่ได้เกิดการพัฒนาเกิดความเจริญเลย ความเป็นมนุษย์นี่มันถือว่าเจริญที่สุดละ ดีที่สุดละ เพราะมีภาษาพูด มีทั้งภาษาพูดมีทั้งภาษาเขียน มีความรู้สึกนึกคิด นะ แล้วก็มีจิตวิญญาณ ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนา สุดยอดยิ่งกว่านี้ก็ได้นะ ก็คือเป็นพระพุทธเจ้านี่แหละ คือสุดยอดของมนุษย์ละ ที่ รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดจากการสั่งสม เกิดจากการสั่งสม ที่ อยากจะหาที่สุดของความเป็นมนุษย์ของความเป็นคนเนี่ย นะ ก็ต้องเริ่มต้นจากที่ ทำตัวเองได้แล้วอะนะ ต้องเริ่มจากการที่จะพยายาม ทำตนเองให้ได้แล้วให้เกิดแล้ว นะ แล้วก็อาศัยจากการได้ฝึกตนเองนั่นแหละแล้วก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่น ได้เกิดการช่วยเหลือคนอื่น ส่วนคนอื่นเขาจะช่วยเหลือกลับมาหรือเปล่านั้นก็ ไม่ต้องไปใส่ใจมากนะ ใส่ใจแต่ว่าเราได้ ช่วยเหลือคนอื่น ได้ได้แค่ไหนได้ขนาดไหน นะ เพราะมันเป็นประโยชน์โดยตรงสำหรับเรา เราได้ได้ทำแล้วเกิดแล้วเป็นแล้วของจริงแล้ว มันก็เป็นของเราแล้วนะ มันไม่ได้เป็นของใครแล้ว นะ คือถ้าเราทำความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราจะไม่มีอะไรที่เราจะปฏิเสธเลย ในการที่จะมีโอกาส ได้เชื่อได้ได้ช่วยเหลือ ใครต่อใครไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น เป็นในลักษณะแบบไหนก็ตามนะ นะ เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ นะ ฉะนั้นเนี่ย มนุษย์จึง ไม่มีขีดจำกัดของการพัฒนาตนเองนะ ความใส่ใจความ ความใส่ใจ จุดเริ่มต้นของ ของคนเนี่ยมันก็เริ่มต้นจาก จากความศรัทธานะ เกิดจากความศรัทธา ศรัทธาก็คือ มันเชื่อว่า สิ่งนี้แหละ จะมาช่วยตนเองได้ จะมาเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้ นะ แต่ผลเกิดขึ้น จากความเชื่อของตนเอง มันก็ให้เกิดการตรวจสอบนะเกิดการตรวจสอบแล้วก็ถ้าผิด ถ้าผิดเราก็กลับ แก้ไข กลับคืนหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าถูก เราก็เดินหน้าต่อ เราก็ทำต่อพัฒนาต่อไป นะ ฉะนั้นถ้าเรา ถ้าเราสามารถที่จะ พัฒนาต่อไปได้ ต่อไปเรื่อยๆไม่มีขีดจำกัด นะ มันก็จะเจริญไปเรื่อยๆ เจริญไปเรื่อยๆนะ ส่วนร่างกายนี่ มันก็ ให้อาศัยแค่ชั่วคราว ชั่ว ชาติหนึ่งนะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ไป ไปเยี่ยมเจ้าจูนนะ พร้อมมากเลยนะ พร้อมเพราะว่ากินอาหาร ไม่ค่อยได้นะ ต่อให้หิวก็ ก็จะต้อง ก็จะต้องทนนะ เป็นความยากลำบากมากเลย นะ ก็ อยู่บ้าน ก็ไม่ได้ลงทุนนะนะ ไม่มีใคร เสียสละให้ ก็ ถ้ามีเครื่องมือเครื่องปั่น ที่ละเอียด แกก็จะดูดได้ไหม เอาอาหารเอาอะไรผสมเข้าไปแล้วก็ปั่นให้มันละเอียดนะ แล้วก็ให้แกดูดนะ มันก็สามารถทำได้นะ แต่ว่า ฟังหมอหนูบอกโอ้มันไม่มีคนทำให้ เพราะงั้นนะ เมื่อก่อนนี้แกก็ทำให้ แต่เดี๋ยวนี้มันมันงานเยอะ ไม่สามารถไปทำให้ได้นะ อันนี้ก็ เป็นภาวะฉุกเฉิน เห็นว่า เป็นปอดติดเชื้อว่างั้นนะ ก็ให้กำลังใจเข้าไปนะ ให้กำลังใจเข้าไป โอ้ หน้าตาก็ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะ มันก็เป็นวิบากนะ ไม่รู้เวรรู้กรรมอะไรที่แกสร้างขึ้นมานะ นะ อันนี้ก็เป็น เป็นภาวะหนึ่ง ของชีวิตหนึ่ง อีกชีวิตหนึ่งก็ ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมน้องชาย อาอรไทยเนี่ยนะ อันนั้นเขาก็ ยังวนอยู่ในภพชาติของเขานะ <laughs> ชวนให้มา เข้าวัดฟังธรรม สัมผัสตัวเป็นๆ เขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมนะ ยังไม่พร้อมยังไม่เอา นะ เขาก็ยินดีที่จะฟังไปทุกเรื่องทุกอย่าง อ่า แล้วก็ดำเนินชีวิต ด้วย การใช้วิจารณญาณของตัวเอง วินิจฉัยของตัวเองนะ อ่า แล้วก็ยังสงสัยเก็บความสงสัยไว้เนี่ย ไม่รู้ถูกหรือผิด ไม่รู้ถูกหรือผิด <laughs> ไม่รู้ถูกหรือผิด เอ่อ ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะ อยู่แต่ตรงนั้นนะนะ แล้วก็นั่งฟังทั้งวัน เออ นะ ก็เห็นใจนะ เห็นใจ นะ นี่แหละ มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย สิ่งที่ คนหนึ่งจำจำนนนะจำนนเพราะเจ็บไข้ได้ป่วย อีกคนหนึ่ง ไม่ได้จำนนอะไรเลย ไม่ได้อยากรวย อยากจะทำงานแค่ เลี้ยงชีพตัวเองไปวันๆว่างั้นนะ แต่ก็มีอาชีพ ที่ เลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็สามารถทิ้งได้โดยไม่เดือดร้อนด้วยนะ <laughs> แต่ก็ไม่ทิ้งอะนะ เออ อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่ ให้เรียนรู้ว่าเออชีวิตคนเรามันก็ เวียนวนอยู่กับวัฏฏะสงสาร แล้วแต่ จะอยู่ขั้นไหนนะอยู่ขั้นไหนในระดับไหน ซึ่งมันก็ เป็นวิบากนะเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านต้องไปรับวิบาก อ่าเมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกับ น้องชาย อาอรไทยว่า เขาก็ศึกษานะ ศึกษาเรื่องราวต่างๆแต่ละภพชาติของพระพุทธเจ้า ที่ผ่านมาแต่ละชาติแต่ละชาติ มันมีวงจรมีโคจรชีวิต ดำเนินเป็นอย่างไร นะ จนได้มาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ นั่นแหละ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ไม่ใช่แค่ความคิดไม่ใช่แค่ แค่ความหยุดอยู่ แต่มันเอาตัวเองเนี่ยมาศึกษา ตัวเองศึกษาตนเองด้วยการที่เข้าไปเรียนรู้กับหมู่เข้าไปเรียนรู้กับคน เข้าไปเรียนรู้ความจริงตามความเป็นจริงในปัจจุบัน ในสังคม นะในความมีชีวิตในสังคมมันเป็นยังไงนะ ท่าน ก็เกิดการพัฒนาเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะพัฒนาขึ้นเจริญขึ้น จนถึงขนาดว่า ได้รับการพยากรณ์เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคต นะ อย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ทุกคน เพราะทุกคนเนี่ย มี มีใจเป็นของของเรา มีใจเป็นประธาน ใช้ใจเนี่ยเป็นตัว ตัวขับเคลื่อนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณเปลี่ยนแปลงกรรม ไม่ จะหยุดอยู่ไม่ได้นะ ไม่มีอะไรหยุดอยู่ มันมีแต่เสื่อมกับเจริญ นะ ถ้าหยุดอยู่มันก็คือเสื่อม ถ้าสูงขึ้นมันก็ฝืนขึ้นมาหน่อยก็เกิดความเจริญ นะ มันไม่มีนิ่งๆเสมอ มันมีต่ำกับสูงสองอย่าง นะ ฉะนั้นเราเราจะให้ต่ำหรือจะให้สูง นะ ถ้าเรา ให้ต่ำ ถ้าเราจะให้ต่ำ เราอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปขนขวายอะไร แต่ถ้าจะให้สูงนี่จะต้องขนขวาย จะต้องเข้าไป เข้าไปกำหนดรู้นะเข้าไปกำหนดรู้ให้เกิดการตื่นรู้นะตื่นรู้ไปศึกษา ศึกษาทุกอย่างเลยที่อยู่รอบตัวเรา ที่เราเกี่ยวข้องเอาแค่ที่เราเกี่ยวข้องแล้วเราก็ เอาตัวให้รอด คือ ทำใจของเราไม่สุขไม่ทุกข์ให้ได้ กับสถานการณ์นั้นกับอย่างนั้น เหมือนเมื่อวานอาตมาก็ได้ ก็มีสิ่งที่ เมื่อวานนี้ก็ เดินทางไปสายนะเดินทางไปสาย ไปตรวจเลือดเขาก็แซงคิวไปกันเยอะเลยนะ ของเราเลขตัวเดียวนะ พอไปถึงเท่านั้นแหละนะ คนที่เขาไปตรวจก่อนนี่ เลขสามหลักไปแล้ว เลขสามหลักไปแล้ว คือร้อยกว่านะ ร้อยกว่าไปแล้วนะ เขาแซงเราไป ไวมากนะ นี่คือกาละนะ ถ้ากรรมของเราเรา เราวิ่งไปไม่ทันเนี่ยกาละมันเคลื่อนไปแบบรวดเร็วมากเลย อันนี้ก็ต้อง ต้องฝึกตัวเองนะเมื่อวานนี้ก็ได้สติว่า มันเป็นความ จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรานะ แล้วเราก็จะต้องไปปรับตัว ให้มันทันกับสถานการณ์ เราก็ต้องเอาสถานการณ์พวกนี้แหละ ทำใจของเรา รีบได้เร่งได้นะ รีบได้เร่งได้แต่ว่าใจเราต้องไม่เร่าร้อน ใจเราต้องไม่เร่าร้อนอาตมาทำยังไงเมื่อวาน ก็คือ อยู่กับตัวเอง นะอยู่กับตัวเองแล้วก็สำรวจตัวเองพอ ไม่ต้องไปคิดว่า จะยังไง